เรามานั่งนึกย้อนหลังกันไหมว่าธุรกิจอะไรที่เมื่อก่อนเนี่ยโคตรฮิตเลย แต่เดี๋ยวนี้ล่มสลายไปแล้วเรียบร้อย มีอะไรบ้าง อ่านเจอมาในเพจ ก็เห็นเขาก็ส่งกันมานะ อันแรกเลย ร้านเช่าวิดีโอ ใช่ไหมอันนี้ตามประสบการณ์ผมเลยนะ เมื่อก่อนนี่ร้านเช่าวิดีโอนี่แถวหมู่บ้านนะเนาะต้องมี 2-3 ร้านอ่ะไม่มีร้านเดียวอ่ะแล้วผมก็จะชอบเช่าวิดีโอตลกคาเฟ่ไปนั่งดู <laughs> ก็ตามกาลเวลาครับ การมาถึงของเครื่องเล่น VCD ก่อนเนาะเครื่องเล่นวิดีโอก็หายไป อันดับที่ 2 ร้านขายหนังสือ ตอนนี้แถวบ้านใครมีร้านขายหนังสือบ้าง ผมว่าไม่เหลือแล้วนะ คือแถวบ้านผมเนี่ยมันมีร้านขายหนังสือที่ใหญ่อยู่ร้านหนึ่งเลยครับ เป็นร้านหนังสือแบบประจำของผมอะผมชอบซื้อหนังสือ ชอบอ่านหนังสือ ก็เป็นร้านแบบไม่มีแอร์ครับนึกออกไหมสั่งหนังสือพิมพ์มาส่งที่บ้านก็สั่งจากร้านนี้แหละครับหน้าร้านก็จะเป็นหนังสือพิมพ์วางเยอะๆหลายๆเจ้านิตยสาร magazine การ์ตูนอุ้ยเยอะแยะร้านใหญ่ประจำหมู่บ้านเลยทั้ง3หมู่บ้านในแถบนั้นนะที่ผมอยู่ก็ร้านเนี้ยร้านใหญ่สุดมีอยู่ร้านเดียวก็มีร้านเล็กๆบ้างแต่สู้ร้านนี้ไม่ได้ครับตอนนี้ก็ยังอยู่นะครับยังอยู่แต่ว่าหนังสือน้อยลงไปเยอะเลยครับนั่งเหงาๆครับผมเองก็ไม่ได้ไปซื้อแล้วด้วยผมเองก็ยอมรับนะว่าไม่ได้ซื้อหนังสืออะไรเลยทุกวันนี้ทั้งที่เมื่อก่อนเป็นหนอนหนังสือเลยนะครับคือเหมือนกับว่าการมาถึงของสมาร์ทโฟนนะเนาะมันทำให้เราอ่านในมือถือได้แล้วอ่ะเอาจริงผมชอบ feel ในการอ่านถือหนังสืออ่านนะแต่ว่าข้อเสียของหนังสือก็คืออ่านเสร็จแล้วเราต้องเก็บไว้ในบ้านแล้วบางทีบ้านมันรกมากครับหนังสือเต็มเลยครับก็ไม่มีที่จะเก็บอ่ะนี่ผมโละ magazine ไปเยอะมากเลยนะครับหลายรอบแล้วจะเก็บเฉพาะเล่มที่ชอบไว้ก็แล้วประกอบกับเวลาเราอ่าน magazine เนาะเราจะชอบมีคอลัมนิสต์ที่เราชอบคอลัมนิสต์ที่เขียนดีๆเหล่านี้ทุกวันนี้เขาก็มีเพจของตัวเองกันหมดแล้วเขาก็เอาไปโปรโมทในเพจตัวเองดีกว่าก็ไม่ได้เขียนลงหนังสือไหนแล้วอะไรเงี้ยเราก็ตามอ่านติดตามส่วนตัวกับเขาเองได้โอ้พูดเรื่องหนังสือทีพูดยาวเลยกู ข้ามอ่ะอันที่3โทรทั่วไทย3บาท ผมว่าไม่ค่อยได้ใช้หรอกเพราะว่าผมไม่ได้มีญาติอยู่ต่างจังหวัดแต่ผมอยู่กรุงเทพอยู่แล้วแต่ว่าก็เห็นเขาใช้กันเนาะ ที่มีตั้งมีโต๊ะใช่ไหมแล้วก็มีโทรศัพท์แล้วก็ไปนั่งคุยตรงโต๊ะก็การมาถึงของมือถือนะครับทุกคนมีมือถืออยู่ต่างจังหวัดต่างประเทศโทรผ่านอินเทอร์เน็ตจบครับโทรทั่วไทย3บาทจบทันทีต่อมาก็คือร้านเกมครับรุ่นผมนี่โอ้โหเลิกเรียนปุ๊บมันก็จะมีแก๊งนะไปเล่นเกมกันซึ่งผมไม่ค่อยได้ใช้บริการเท่าไหร่เพราะว่าผมไม่นิยมเล่นเกมที่ร้านเกมผมชอบเล่นตามบ้านเพื่อนมากกว่าหรือเล่นบ้านตัวเองก็แหละเอาเพื่อนมาบ้านก็ไม่รู้ว่าเดี๋ยวนี้ร้านเกมยังเหลือน้อยไหมใครรู้ก็เม้นบอกหน่อยนะน่าจะน้อยลงแหละเพราะว่าด้วยความที่เกมสมัยนี้จะเล่นด้วยกันมันสามารถเล่นออนไลน์ได้แล้วอะสมมุติว่าคุณตั้งทีมไปรบออกสนามรบถือปืนก็เล่นผ่านเน็ตได้โวยวายใส่ headphone ไม่ต้องนั่งข้างกันแล้วอะหรือคุณจะแข่งฟุตบอลกันคุณก็สามารถอยู่บ้านใครบ้านมันแล้วก็เล่นกันดวลกันนัดกันกี่โมงก็ได้ว่างเมื่อไหร่ก็นัดไม่ต้องออกมาแล้วน่าจะเป็นเหตุผลหนึ่งนะครับที่ไม่ต้องไปร้านเกมก็ได้ก็หลักๆที่ผมนึกออกนะที่ลิงก์กับประสบการณ์ผมอะมีอยู่3อัน4อันนี้แหละใครมีอะไรที่รู้สึกว่ามันเข้าข่ายว่าโอ้เมื่อก่อนมันฮิตมากเลยนะไอ้ธุรกิจเนี่ยเดี๋ยวนี้มันไม่มีแล้วหรือน้อยลงเยอะก็เม้นมาบอกได้นะจ๊ะรออ่านทุกเม้นอยู่นะจ๊ะ